ฮัลโหลไมเคิล ไหนเมลี่อยู่ไหน
Goodbye. Oh, that's white glasses there. Take off your
เพื่อนแม่นะนี่ ยิ้มหวาน <laughs>
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะทุกคนค่ะหวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ทรายก็เอาวิดีโอง่ายๆมาฝากทุกคนตามที่เราไปจ้ะวันไหนที่เราไปเดินไกลๆไม่ได้มีเวลาน้อยหรืออะไรยังไงเนาะค่ะเราก็จะเดินแถวๆเมืองที่เราอยู่วันนี้ก็เลยถ่ายบรรยากาศเมืองที่เราอาศัยอยู่ให้ทุกๆคนดูนะคะเป็นเมืองเล็กๆทางเหนือของอังกฤษนะคะเขาเรียกเวสนะคะเวสต์ยอร์กเชอร์พี่น้องเมืองที่ทรายอยู่ก็คือเมืองเวสเทอร์บี้นะคะคนค่อนข้างจะเยอะพี่น้องคะไม่รู้ว่ามาจากไหนส่วนใหญ่ทรายคิดว่าเนาะคนที่ขับรถแบบจะไปลอนดอนหรือว่าจะไปสกอตแลนด์นะคะเขาอันนั้น
Thailand 38
เขามาจอดพักรถแล้วก็ซื้ออาหารกินแล้วก็เลยเดินดูเมืองทรายคิดว่านะคนเลยเยอะ
บ้าน ไอ้ใกล้จะจบมันจะไปเดินกินเลย
ตะกี้พากันจอดดูนะคะ ที่ไหนที่ไหนถ้าเห็นคำว่าไทยแลนด์ลูกสาวก็จะสนใจพ่อเขาบอกอุ้ยค่าแลกเปลี่ยนเงินลดลงมากเลยว่าซั่น <laughs> นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ตามสถานการณ์เนาะวันนี้เราก็จะเดินไปตรงจุดที่ เหมือนกับเป็นจุดที่ฮีลใจของทรายได้มากที่สุดในเมืองนี้ก็คือจุดแถวแถวนี้พี่น้องคะแถวแม่น้ำ ช่วงนี้เนาะค่ะปลายเดือนกุมภาพันธ์ยังมีดอกไม้ให้เราเห็นคือดอก snowdrop นะคะพี่น้องที่ทรายถ่ายอยู่ตะกี้นี้ทรายก็จะมองเนาะค่ะมองแล้วมองอีกมองนั่นมองนี่คือความสุขของเวลาเราได้เดินพี่น้องคะเดินเดินแล้วมันได้หลายๆอย่างเหมือนที่ทรายว่าเนาะไม่ใช่เดินออกกำลังกายอย่างเดียวคือส่วนใหญ่เลยจะได้ชมสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในธรรมชาติแล้วก็ได้เจอผู้คนได้คุยกับคนได้ทักทายกันนะคะแล้วก็ได้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้เวลา <laughs> ร่วมกันกับครอบครัวพี่น้องจ๋า จุดนี้แหละค่ะเป็นจุดที่แบบว่าจุดชมวิวที่คนที่เมืองนี้นิยมกันเนาะค่ะเห็นไหมเขาจัดโต๊ะไว้นั่งเต็มเก้าอี้โต๊ะเวลาหน้าร้อนคนจะเต็มเลยนะคะมาปิกนิกกันพาเด็กน้อยมาเล่นน้ำพี่น้องค่ะ นั่นแหละจ้ะน้ำก็จะลดลงเหลือนิดเดียวที่เขามาเดินเล่นนะไม่ได้ไปว่ามาว่ายน้ำจุดตรงนี้เนาะค่ะ River Wharf River Wharf นะคะก็จะมีไหลผ่านหลายๆเมืองพี่น้อง น้องเมลีชอบมากๆเลยสมัยก่อนนี้เอา ขนมปังมาให้เป็ดนี่เกือบทุกวันพี่น้องแต่ตอนนี้นางก็โตแล้วไปโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นวันหยุดของครอบครัวนะพี่น้องจ๋าในวันที่ไม่ได้ไปไกล
นี่
กินข้าวเสร็จอาจจะเป็นวันอาทิตย์อย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็มาเดินแถวใกล้ๆ พี่น้องพ่อกับลูก <laughs> ชอบแกล้งกันนะคะพ่อกับลูกสองคนนี้ ชอบหยอกชอบแกล้งนิสัยแบบว่า เหมือนกัน น้องเมลี่ชอบโจ๊กนะเขาเอิ้นว่า joking พี่น้อง เขาจะเป็นคนบ่ซีเรียสเหมือนพ่อเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบตลกขบขัน เหมือนคุณปู่ค่ะ คือพ่อไมเคิลแต่คุณย่าโจนค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบว่า เข้มๆหน่อย แต่ก็มีความตลกในตัวอยู่ แต่ว่าพูดถึงว่า เป็นคนขรึมมากกว่านะพี่น้อง เอาทรายเล่าสู่ฟังทุกคนก็ดูบรรยากาศในเมืองที่ทรายอาศัยอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ โดยทั่วๆไปก็ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้ไปทุกซอกทุกมุมนะคะ เดินผ่านตรงไหนนิดๆหน่อยๆก็ถ่ายให้ทุกคนดูทรายเลยถ่ายจะจบคลิปไว้ตรงที่ บ้านชั้นเดียวแถวนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ้านของรัฐบาลนะคะ บ้านชั้นเดียวแล้วก็มีทั้งเอกชนและรัฐบาลล่ะค่ะพี่น้องคะกว่าจะได้มาอยู่นี่ใช้เวลานานมากนะคะ ต้องต่อคิวกันนานถ้าเป็นของรัฐบาล ส่วนใหญ่แล้วอายุเยอะๆ หรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ผู้พิการอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้คิวกันก่อนเนาะค่ะเขาก็จะนิยมมาอยู่กันเวลาที่เดินขึ้นเดินลงบ้านยากๆลำบากนะพี่น้องคะนั่นแหละไปแล้ววิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย